สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อสวยๆมาให้ดูอีกแล้วนะคะ ชุดนี้เป็นล้อ รีโว่ร็อคโค่ นะคะ ล้อเดิม รีโว่ร็อคโค่ ขอบ สิบแปด นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ สภาพสวยนะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง Dunlop เอ ที นะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่ เป็นยางปี ยี่สิบสาม นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสาม คู่ ยี่สิบสอง คู่นะคะ ดอกยางหนามากๆเลย นี่ ดอกยางเต็มๆเลยนะคะ นี่ ดอกหนาๆเลยเส้นที่หนึ่งนะคะ นี่เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สองนะคะ นี่เส้นที่สามนะคะ เส้นที่สาม นี่เส้นที่สี่นะคะ นี่ ดอกยางคือสวยทุกเส้นนะคะ นี่ ล้อก็สวยนะคะ สภาพสวยนะคะ นี่เดิมๆสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้เพิ่งมาใหม่นะคะ ชุดนี้ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่ นี่มาใหม่นะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลย นี่ นี่ แล้วก็จะมีขอบ ยี่สิบ นะคะ มาใหม่อีกหนึ่งชุดนะคะ นี่ นี่ ชุดนี้เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ งาน Emotion R นะคะ กว้าง สิบ ออฟ ออฟ บวก ยี่สิบ นะคะ นี่ ชุดนี้จะมาพร้อมยางมอนเตอร์ สองหกห้า ห้าห้ายี่สิบ นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบ ค่ะ นี่ นี่ ดอกยางนะคะ ดอกยาง นี่ เส้นที่หนึ่งนะคะ ดอกยางยังหนาๆอยู่นะคะ นี่ นี่ เส้นที่สอง นี่ เส้นที่สามนะคะ นี่ เส้นที่สี่นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ สวยทุกเส้นเลยนะคะ นี่ ก็จะมีรอยเบียดมานิดหน่อยนะคะ นี่ นี่ ไม่ ไม่เยอะนะคะ แต่โดยรวมก็สวยนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่ ใครกำลังมองหาออฟโรดสายลุยขอบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ นี่ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ นี่ สอบถามรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่ วันนี้มีเข้ามาใหม่นะคะ สองชุดนะคะ นี่ จะเป็นล้อแท้ ที อาร์ ดี นะคะ ทางร้านก็มีให้บริการนะคะ ชุดนี้ก็สวยมากๆเหมือนกันนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ นี่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นี่ มาใหม่สวยๆนะคะ เหมือนจะมีลูกค้าถามหาอยู่นะคะสำหรับ รีโว่ร็อคโค่ นะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้สดมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ